สุดยอดครับน้องๆทุกคนพี่ๆทุกคนในทีมผมว่า วันนี้ได้ใจกันมากครับ สนุกครับ
ทำไมโค้ช
ก็คือว่าจะได้ดูเด็กด้วยครับว่าให้เด็กมีแมตช์ฟิตขึ้นมา เพื่อจะได้ดูเด็กว่าจะดันเด็กชุดนี้ไปเล่นชุดใหญ่ในวันข้างหน้าครับ เป็น
แล้วเป็นไงผลเป็นยังไง
ผลผมว่าพอใจครับ ทุกคน happy หมด ครับผม
แม้จะแพ้ 5-4
แม้จะแพ้ 5-4 ครับ ดูฟอร์มการเล่นของเด็กๆและทุกคนแล้ว เด็กทุกคนสู้มีใจ โอเคนั้นพอครับ บทชนะแพ้ไม่เป็นไรนี่คือเกมการกีฬาครับ
กับทีมตราดเป็นยังไงบ้าง
โหตราดโอเคครับ คือตราดเขาเล่นในบ้านดีอยู่แล้วอะไรอยู่ดีอยู่แล้วสปิริตในทีมเขามีอยู่แล้ว ก็เขาก็โอเคขนาดเขาโดนน้ำก่อน หรืออะไรก่อนเขากลับมาพลิกเกมได้ต้องชมตราดดีครับเล่นดีจริงๆครับ
กองเชียร์เป็นไงบ้างวันนี้
สุดยอดครับ มาตราด2 ครั้งไม่ผิดหวังครับ ครับผม
แล้วถ้าตราดจะไปหาทีมที่นี่เป็นไงจะต้อนรับยังไง
ต้อนรับอย่างดีครับ ยินดีทุกคนครับ ขอฝากถึงแฟนบอลตราดด้วยครับ ถ้าไปเยือน บีบีซียู ทาง บีบีซียู ยินดีต้อนรับครับ ครับผม
ขอบคุณที่มากครับ
ขอบคุณมากครับ